สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบระบบเครื่องแจ้งเตือนน้ำท่วมผ่าน Line Notification พร้อมระบุตำแหน่งที่ตั้งตัวเครื่อง และแจ้งเตือนผ่านเสียงไซเรนอัตโนมัตินะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราจะใช้ใน 2 ตัว ESP32 นะครับ Wi-Fi โมดูลเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวโมดูล GPS ที่ชื่อว่า GPS นะครับ 6MV2 นะครับเป็นตัวโมดูลในการรับสัญญาณนะครับดาวเทียม GPS เพื่อระบุตำแหน่งที่ตั้งของตัวเครื่องครับ โดยในที่ครับเราจะใช้ในส่วนตัว ESP32 นะครับ นอกจากจะทำการ interface กับตัวโมดูล GPS แล้วยังทำการ interface กับตัวโมดูลนะครับเซนเซอร์ตรวจจับน้ำครับ ซึ่งในที่นี้ครับเราจะใช้เซนเซอร์ตรวจจับน้ำทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันครับ เพื่อเอาไว้สำหรับในการวัดระดับน้ำทั้งหมด 2 ระดับด้วยกันนะครับ โดยระดับแรกครับน้ำจะไม่เกิดการท่วมก็จะไม่มีการแจ้งเตือนใดๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำขึ้นมาถึงเซนเซอร์ในระดับที่1นะครับ ส่วนของตัวเซนเซอร์ระดับที่1เนี่ยนะครับจะเป็นสายไฟหรือว่าสายเซนเซอร์ที่ไม่ต่ออิเล็กโทรดนะครับ เมื่อน้ำขึ้นมาถึงเซนเซอร์ตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับตัวที่ 1 ก็จะทำการแจ้งเตือนผ่าน Line Notification พร้อมระบุตำแหน่งที่รับได้จากตัวโมดูล GPS ของเราครับทำให้เราสามารถรู้ได้ว่านะครับตำแหน่งที่ตั้งของตัวเครื่องตรงนั้นมีน้ำท่วมอยู่ณตำแหน่งที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ และถ้าเกิดว่านะครับมีน้ำท่วมขึ้นมาถึงระดับที่ 2 ก็คือน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เกิดการแจ้งเตือนผ่าน Line Notification พร้อมระบุตำแหน่งที่ตั้งตัวเครื่อง และทำการแจ้งเตือนผ่านเสียงไซเรนด้วยนั่นเองครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ผู้ใช้งานนะครับ ได้รับรู้ว่าตอนนี้น้ำท่วมนะครับมาถึงจุดระดับที่อันตรายแล้วนั่นเองครับ ซึ่งในที่นี้ครับเราจะใช้ในส่วนตัวลำโพง horn ที่เป็นไซเรนตัวนี้เป็นเสียงจากการแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อดีก็คือว่าสามารถที่จะได้ยินในระยะที่ไกลขึ้นนั่นเองครับ เนื่องจากว่าเป็นลำโพง horn วัตต์สูงนั่นเองนะครับ แต่ลำโพง horn วัตต์สูงตัวนี้นะครับสามารถที่จะทำการแจ้งเตือนน้ำในระดับที่ 2 นั่นก็คือน้ำที่เกิดการท่วมเมื่อถึงเกิดการอันตรายแล้วนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีในส่วนของตัวโมดูล power supply ครับ ในที่นี้ครับเราจะใช้ในส่วนตัวหม้อแปลงนะครับ ไฟเข้า 220 โวลต์ ไฟออกนะครับอยู่ที่ประมาณ 9 โวลต์นะครับ เกือบ1 แอมป์นะครับ โดยใช้ไดโอดนะครับต่อเป็นแบบวงจร full wave นะครับผ่าน C filter ก็จะได้ไฟออกมาอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ครับ ป้อนให้กับตัว step down converter ที่ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับ เนื่องจากว่าในส่วนตัว node MCU ระบบเซนเซอร์ รวมถึงตัวโมดูล GPS ในที่เราจะใช้ในส่วนไฟ 5 โวลต์เท่านั้นในการเลี้ยงนะครับ และนอกจากนั้นเรายังแบ่งนะครับในส่วนของแหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์ตรงส่วนนี้นะครับให้กับตัวลำโพง horn ด้วย โดยจะใช้รีเลย์ขนาด 1 Channel ตรงนี้นะครับในการตัดต่อนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าน้ำนะครับยังไม่ขึ้นถึงในระดับที่2นะครับหรือว่ายังไม่ขึ้นถึงในระดับอันตรายนะครับรีเลย์ตัวนี้ก็ยังไม่ทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดน้ำขึ้นถึงระดับที่ 2 แล้วเมื่อไหร่นะครับรีเลย์ตัวนี้ก็จะทำงานโดยจะทำการ on หน้าสัมผัสนะครับก็จะทำให้แรงดันไฟ 12 โวลต์จากตัวหม้อแปลงของเราเนี่ยผ่าน C filter เนี่ยนะครับจ่ายให้กับตัวลำโพง horn ลำโพง horn ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการเปล่งเสียงเป็นเสียงไซเรนเพื่อทำการแจ้งเตือนให้ผู้ใช้งานได้รับรู้ว่านะครับตอนนี้ถึงน้ำท่วมในระดับที่อันตรายแล้วนั่นเองครับให้รีบนะครับย้ายสิ่งของหรือว่าให้นะครับรีบย้ายตัวเองให้ออกจากบริเวณพื้นที่น้ำท่วมนั้นนั่นเองครับและนอกจากนั้นยังสามารถที่จะทำการแจ้งเตือนผ่าน Line Notification พร้อมระบุตำแหน่งที่ตั้งของตัวเครื่องได้ว่านะครับอยู่ณตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับผ่านลิงก์นะครับในส่วนของตัว Google นะครับทางผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการคลิกลิงก์ตัวนั้น และทำการ Add marker ลงบนในส่วนของตัว Google Map ทำให้เรารับรู้ได้ว่าบริเวณที่ติดตั้งเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณไหนมีน้ำท่วมอยู่นั่นเองนะครับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำในที่นี้ผมจะใช้เซ็นเซอร์ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันก็คือระดับท่วมปกติกับท่วมที่เกิดอันตรายแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับการทดสอบครับเนื่องจากว่าตัวเครื่องตัวนี้นะครับยังไม่ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เป็นครั้งแรกในที่เราจะทำการใช้เว็บในส่วนของตัว Wi-Fi Manager นะครับ Auto ให้ทางผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการตั้งในส่วนของตัว SSID และ Password รวมถึงตัว Line Notify Token ผ่านทางหน้าเว็บ service ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปแก้โค้ดแต่อย่างใดนั่นเองครับทำให้สามารถที่จะทำการใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย สามารถนำไปติดตั้งณสถานที่ต่างๆนะครับในที่นี้เราอาจจะใช้ในส่วนของตัว Wi-Fi Air Card หรือตัว Wi-Fi Router หรือ Hotspot ในการจ่ายให้กับตัวเครื่องก็ได้นั่นเองครับ แต่ว่าขอให้อยู่ในคลื่นอยู่ที่ประมาณ 2.4G นั่นเองนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับในที่ผมจะทำการเผื่อในส่วนของตัวสายไฟ power เอาไว้นะครับ สายไฟ power ตัวนี้ก็จะทำการรับไฟบ้านเข้ามา 220 โวลต์นะครับ ผ่านหม้อแปลงผ่านระบบ power supply ตามที่กล่าวมาข้างต้นนะครับสำหรับการทดสอบในที่ผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับของตัวเครื่องนะครับ เมื่อทำการเสียบปลั๊กเข้าตัวเครื่องเรียบร้อยปุ๊บนะครับสวิตช์หน้าเครื่องของเราเป็น circuit breaker เพื่อป้องกันอันตรายนะครับไฟฟ้าที่เมื่อเกิดน้ำท่วมเราจะใช้ในส่วนตัว circuit breaker นะครับในการจ่ายไฟให้กับตัวเครื่องนะครับ พร้อมแล้วนะครับเราก็ on breaker ครับ เมื่อเรา on breaker แล้วสังเกตที่ภายในตู้นะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของตัว Node MCU รวมถึงเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมีไฟติดขึ้นมารวมถึงบอร์ดรีเลย์ด้วย นั่นแสดงว่าระบบของเราเนี่ยที่จะทำการพร้อมใช้งานแล้วนั่นเองครับ ในสภาวะปกติตัวเครื่องยังนะไม่เกิดการแจ้งเตือนเพราะว่าเซ็นเซอร์มันยังไม่โดนน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนับ ทดสอบโดยการนะครับ add ในส่วนของตัว SSID Password ก่อนนะครับ ในที่นี้ครับผมก็จะใช้สมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งนะครับ ที่มีเว็บเบราว์เซอร์อยู่นะครับในนี้เราก็เข้าไปที่ตัว Wi-Fi ของสมาร์ทโฟนของเราได้เลยนะครับ สักครู่นะครับ refresh สักพักหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนะครับ Wi-Fi นะครับ Access Point ของตัวเครื่องที่ต่อมา ถ้าเกิดว่าตัวเครื่องยังไม่สามารถที่ทำการจับกับตัว SSID และ Password ได้เนี่ยนะครับตัวเครื่องเราก็จะทำการปล่อย Access Point ที่ชื่อว่า Water Alert ขึ้นมานะครับ ให้ทางผู้ใช้งานใช้สมาร์ทโฟนและทำการเกี่ยวนะครับ Wi-Fi Water Alert ของตัวเครื่องนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราเกี่ยวนะครับ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วปุ๊บตรงส่วนนี้จะไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็นะครับเข้าไปที่นะครับ เว็บเบราว์เซอร์ของตัวสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับเข้าไปแล้วนะครับเสร็จร้อยปุ๊บที่ช่อง URL ของตัวเว็บเบราว์เซอร์ของเราเนี่ยนะครับทำการพิมพ์นะฮะชื่อว่านะครับ โดยใช้ IP ที่ชื่อว่า 192.168.4.1 ตรงนี้นะครับที่ช่อง URL ของเว็บเบราว์เซอร์ได้เลย เสร็จร้อยปุ๊บนะครับแล้วก็ Enter ตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะเห็นนะฮะในส่วนของตัวหน้าจอ web service ของตัวเครื่องนะครับ ให้ทางผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใส่ SSID Password และในส่วนของตัว Line Notify Token ได้เลย ส่วน IP address และ Gateway ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะ อันนี้ผมเซตไว้ดีแล้วนะครับในที่นี้ผมจะทำการเตรียมในส่วนของตัว SSID Password สำหรับในการทดสอบเครื่องนี้ไว้แล้วนะครับในที่นี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสับหน้าจอนะครับ สักครู่นะครับผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ในที่นี้ครับผมก็ทำการเตรียมในส่วนตัว SSID Password ไว้สำหรับในการทดสอบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ของลูกค้าเนี่ยนะครับหรือว่าทางผู้ใช้งานเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ SSID Password ของทางผู้ใช้งานเองได้เลยนะครับ อันนี้ผมไว้สำหรับในการทดสอบนะครับ ผมก็นำในส่วนของตัว SSID และ Password นะครับมาใส่ที่ช่อง SSID Password ตามลำดับนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือ Line Notify Token ตรงนี้นะครับ เอาไว้สำหรับในการให้ทำการยิงข้อความไปยังตัว Line Notify Token ของเรานะครับ ของผู้ใช้งานหรือผู้ดูแลระบบนะครับ เสร็จร้อยแล้วปุ๊บนะครับ ตรงส่วนนี้พร้อมแล้วนะครับ แล้วก็กด Submit ครับ ตัวเครื่องของเราก็จะทำการรีเซ็ตระบบนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เครื่องของเราก็จะทำการรีเซ็ตระบบ รอให้ตัวเครื่องรีเซ็ตระบบสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะ โดยการ นะครับส่ง Line Notification มานะครับ ผมขออนุญาตตั้ง ตัวเครื่องไว้ใกล้ๆนะครับ เพื่อไว้สำหรับในการ Monitor Line Notify นะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับ ขั้นแรกครับผมจะลองน้ำที่ระดับที่ 1 ก่อนนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ตัวที่ 1 ถ้าสมมุติว่าน้ำขึ้นมาในระดับที่ 1 นะครับ ปึ๊บ จะเห็นว่าไฟ LED สีน้ำเงินติดนะครับ สีน้ำเงินม่วงตรงนี้ติดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดการแจ้งเตือนผ่าน Line Notification ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปดูลิงก์ได้เลยครับปึ๊บ แต่เครื่องที่เราดูตรงนี้ต้องทำการเชื่อมต่อเน็ตด้วยนะครับ มันถึงจะวิ่ง Line Notification มาให้ เมื่อตัว Line Notification มาให้ปุ๊บ เราสามารถกดปุ่มเคลียร์ตรงนี้นะครับ เพื่อทำให้เกิดการหยุดการแจ้งเตือนได้อาจกดค้างอยู่ที่ประมาณ 5 วินะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะยิง Line Notify เข้ามารัวๆเลยจนกว่าทางผู้ใช้งานจะรับรู้ได้ว่าเข้ามาถึงเครื่องแล้วแล้วก็ทำการแก้ไขแล้วนะครับตรงส่วนนี้ ตัว Line Notify ของเราก็จะมีในส่วนตัว ลิงก์ URL ของ Google Map มาให้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้เลยครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Map ที่ติดตั้งตัวเครื่องตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถรับรู้ได้ว่าตอนนี้เครื่องที่เกิดน้ำท่วมณบริเวณไหนนะนี่ก็จะเปิดผ่านเว็บของ Google Map ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสถานที่ตั้งครับในส่วนตัวเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นพิกัดจากตัว GPS ที่อ่านได้จากตัวโมดูล GPS นั่นเองนะครับ อันนี้คือระดับที่1นะครับ เราลองระดับที่2ครับ ระดับที่2ตรงนี้มันก็จะมีเสียงไซเรนออกมาด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นเสียงดังนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บเดี๋ยว ตรงจุดนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเกิดการแจ้งเตือนระดับที่2ไฟ LED 2 ดวงจะติดนะครับ และเสียงไซเรนดังสนั่นออกมานะครับ แล้วก็ไปดูที่ Line Notify สักครู่นะครับ เมื่อกี้มันแจ้งเตือนมาแล้วนะครับ มาแล้วครับอันใหม่ แล้วก็สามารถที่จะทำการคลิกลิงก์ URL ตรงส่วนนี้นะครับ เข้ามาดูได้นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่ติดตั้งตัวเครื่องตัวนี้อยู่ก็สามารถดูผ่าน map ผ่านทาง Google Map หรือนะครับที่จากตัว GPS ที่มันส่งนะครับ ละติจูดลองติจูดมาที่ตัวแอปของเรานั่นเองครับหรือว่าตัวหน้าเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ถ้าสมมุติว่าตัว horn หรือว่าไซเรนของเราเนี่ยมันดังขึ้นมาแล้วเราไม่ได้กดปุ่มสีเขียวเนี่ยมันก็จะดังตลอดเลยจนกว่าน้ำจะเปลี่ยนสถานะใหม่นะครับก็คือน้ำลดลงตัวไซเรนมันก็จะดับลงและน้ำค่อยๆลดลงครับมันก็ถ้าเกิดว่าพ้นจากตัวเซ็นเซอร์ตัวที่ 1 แล้วมันก็จะไม่เกิดการแจ้งเตือนอีกแล้วนั่นเองนะครับจนกว่าน้ำจะขึ้นมาถึงระดับที่ 1 ที่ 2 ตามลำดับใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าตรงส่วนเครื่องตัวนี้นะครับมันก็จะมีไซเรนเสียงที่ค่อนข้างดังนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราติดตั้งไว้ในสถานที่ที่มีความเปราะบางนะครับที่เกี่ยวกับน้ำนะครับอย่างเช่นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะๆนะครับถ้าเกิดน้ำท่วมขึ้นมาปุ๊บนอกจากจะแจ้งเตือนผ่าน Line Notification พร้อมสามารถดูนะครับ Map จากตัวนะครับ Google Map ได้แล้วนะครับยังสามารถที่จะได้ยินเสียงการแจ้งเตือนของตัวเครื่องด้วยทำให้ตัวเครื่องตัวนี้เหมาะสำหรับในการติดตั้งตามสถานที่ต่างๆที่ต้องการแจ้งเตือนน้ำท่วมนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นทางผู้ใช้งานยังสามารถที่จะทำการแก้ไขในส่วนของตัว SSID และ Password รวมถึง Line Notify Token ของเราเนี่ยผ่านทางหน้า web service ของตัวเครื่องได้อีกด้วยนั่นเองนะครับทำให้สะดวกต่อการใช้งานเป็นอย่างยิ่งนะครับครับผมเนี่ยคือการทดสอบในส่วนของตัวเครื่องแจ้งเตือนน้ำท่วมอัตโนมัติ แจ้งเตือนผ่าน Line Notification พร้อมระบุตำแหน่งนะครับที่ติดตั้งตัวเครื่องผ่านนะครับในส่วนของตัว Google Map รวมถึงการแจ้งเตือนผ่าน ไซเรน horn เสียงดังนะครับทำให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะได้ยินในระยะไกลนะครับผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ